สวัสดีครับวันนี้พามาดูเครื่องพ่นยานะครับหรือพ่นละออง Nebulizer นะครับตัวนี้ สั่งมาจากแอปนะครับตัวนี้ก็ มาในราคา126 บาทนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับก็อุปกรณ์ก็มีอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ก่อนเนาะผมแกะออกมานะครับ ของเพิ่งมาถึงก็เลยแกะรีวิวซะก่อนนะครับหน้าตาของ กล่องก็มีลักษณะตาก็คือสามารถใส่เป็นที่ครอบได้นะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถ เขาเรียกเสียงรบกวนค่อนข้างต่ำนะครับน้ำหนักเบา ตามภาพเลยครับ สำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะครับใช้ได้มีที่ชาร์จให้เป็น Type C นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นละออง ที่ซื้อมาคือกะว่าเดี๋ยวจะมาพ่นลูกสาวนะครับสามารถใส่ถ่านได้ AA โอเคครับแกะออกมาแล้วค่อนข้าง แข็งนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือของใหม่จริงๆนะครับก็สามารถใส่ถ่านได้2ก้อนนะครับ ถ่าน A ล็อกปุ๊บ ตัวนี้เป็น DC 5 D5 นะครับก็ต้องแกะออกมาอย่างเงี้ย นะครับเป็น Type C แล้วก็ชาร์จนะครับแล้วก็ปิด แรกมองได้คือเหมือนปุ่มกดเนาะ ตัวนี้เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ อันนี้ตัดเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมี เดี๋ยวเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือน แผ่นยางหรือแผ่น ซิลิโคนเนาะ ไม่แน่ใจเป็นที่ครอบนะครับสำหรับ ของตามขนาดที่เราใช้งานนะครับนี่อาจจะเป็นของเด็กเนาะนี่ของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมี2ขนาดให้เลือกใช้ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่สามารถใส่ปากนะครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยแล้วก็กด แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นตัวที่ใส่ นะครับ จะเป็นเกลียวเล็กๆครับหมุนประมาณรอบ2รอบก็แน่น นะครับ ซื้อมากะว่าเดี๋ยวใส่น้ำเกลือแล้วก็พ่นเป็นละออง ให้ลูกสาวนะครับเพราะว่าบางทีช่วงนี้อากาศเย็นๆก็สามารถช่วยได้ครับช่วยให้เหมือนน้ำมูกเนี่ยลดการแข็งตัว นะครับตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา126 บาทเขาบอกความจุถ้วยอยู่ที่18 ml นะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้สำหรับเด็กและผู้ใหญ่พ่นสำหรับคนที่เหมือนกับ เป็นอาการหอบหืดหรือเป็นอะไรเป็นโรคทางเดินหายใจต่างๆนะครับก็สามารถ นำไปใช้ได้ก็คือใส่น้ำยาแล้วก็พ่นเป็นละอองออกมานะครับปริมาณที่เห็นเนี่ยก็จะมีขีด บอกนะครับ4 6 8 10 12นะครับสูงสุดได้18 ml เนาะถ้าใส่เต็มถ้าไม่ใส่เต็มก็ใส่ตามขีดที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวแกะมาลองให้ฟังเสียงเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ใส่ตัวยาอะไรนะครับ ก็ บวกทางนี้ลบทางนี้บวกขึ้นนะครับอย่างเงี้ย ลบ ทานเป็น AA นะครับเนี่ยตัวเสียง เปิด ไม่แน่ใจว่ามันไม่มีเสียงเพราะว่าเราไม่ได้ อะไรใส่น้ำยาไปหรือเปล่านะครับ ถ้าใส่น้ำยาอาจจะมีตัว ออกมา แต่ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีเสียงอะไร มาแกะให้ดูรูปทรงนะครับสำหรับใครที่มองหาก็แนะนำ สามารถไปซื้อหาได้126 บาท ในแอปนะครับของเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นดิสนีย์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของ ดิสนีย์เขาเรียกว่าดิสนีย์พรีเมียมนะครับ Product Store นะครับก็โอเค วัสดุ ไม่กองแกงนะไม่กองแกงตัวนี้ให้มาก็ดีนะครับอย่างอาจจะบิดเบี้ยวตามทรงบ้างเพราะว่าของพวกนี้ก็คือแบบมันอยู่ในแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดอยู่ในแพ็กเกจที่ ใส่มาเป็นรักษาทรงก็จะอีกราคาหนึ่งนี่ราคาถูก ใช้งานก็ได้จริงนะครับโอเคให้เอาไว้เป็นที่นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ